โอ้หูจักขออีกต่างหาก
อย่าลง
โอ้ดีดีดี กราบไหว้หลวงปู่เฮา มาเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีท่านผู้ชม FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องพังขันเงินนะครับ
โอ้ยสร้างเป็นอยากแก่หลาย
ครับตอนนี้วันนี้นะครับ เราได้มีโอกาส่มานะครับ
สร้างเป็นอยากแก เป็นดีใจ
ที่
มาซอยหลวงปู่เฮาทุกป
บ้านหนองบุญนาคนะครับอำเภอประทาย
ีทุกปีหากว่า บ่มีโรคระบาดก็เพิ่นโอ้ย
วันนี้เป็นวันที่ 13 คือวันสงกรานต์นะครับ
โอ้ยกราบหลวงปู่
วันสงกรานต์ของเรา
โอ้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อสร้างเพิ่น้
โอ ไหว้กราบปูหน่อยครับกราบปูหน่อยกราบปูหน่อยเร็วกราบปูหน่อย
แสนลูกอีหลีนะครับสร้างเพิ่นแสนลูกเพิ่นกราบหลวงปู่ โอ
เอาไปทางห้น้า
ดีหลายดีหลายเป็นบุญเป็นคุณหลาย โอ้เหมือนนางโอ้คือสร้างได้คือสร้างอย่างเป็นลายดีตัวเนาะ <laughs> หลวงปู่ให้ทิปแล้ว <laughs> นั่นขอซ้ำดีแล้ว <laughs> โอ้หูจักขออีกต่างหาก
อย่าลง
โอ้ดีดีดี กราบไหว้หลวงปู่เฮา มาเด้อพี่น้องเด้อ ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว
มาถึง ก็หลวงปู่ให้รางวัลเลยนะครับ
มาสงน้ำหลวงปู่เขาสะก่อน
โอ้โห
สงน้ำหลวงปู่แล้วเขาก็จะได้
ยอดเลย
ออกแห่นะครับ เขาก็จะได้ออกแห่หลวงปู่เขาออกแห่ นะครับ
นี่เขาก็คือ
รีบๆจักน้อยเป่าๆจักน้อยนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็
ฮ้อนแหม
ครับผม
แดดลมลมตกพอดีนะครับแดดลมลมตกพอดี พี่น้องก็พากันเตรียมตัวออกมาเตรียมตัวออกมา
ควานสวรรค์กวนหนาดังอีกแล้วควานสวรรค์
เขาสิแห่นะครับออกประตูโค้งทางด้านตะวันตกนะครับแล้วเขาก็เลี้ยวซ้ายไปนี่ละ นะครับทั้งสระทั้งม่วง้เฮาทั้งงาพ่อปูรักบ้านรักเมืองเฮานี่ละ
ตอนนี วันนี้นะครับพังขันเงินของเรานางเอกของเราไม่ได้มานะครับวันนี้มาแต่ลูกพายมงคลน้อยนะครับ
นะครับก็สิตรงไปพุ่นละ ฮอดตะวันตกบ้านนะครับเขาก็จะได้เข้ามากลางบ้านเข้ามา
วันนี้มาแต่ลูกพายมงคลน้อยนะครับ
แห่รอบวัดไปทางด้านทิศเหนือนะครับก็จะไปเข้าประตูโค้งด้านทางทิศตะวันออกนะครับ โอ้ยจะมันแต่งตัวงามเนาะ <laughs> นี่แล้วเพิ่นว่าสร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมือง
วันนี้นะครับ ก็มาด้วยกัน
บุญบารมีของหลวงปู่เฮา
ปอกจะลุดปอกจะลุด
โอ้หาได้ยากพี่น้องบ้านใจชิดติดกันบ่เคยเห็นบ่เคยพ้อ
เดี๋ยวต้องใส่ปอกก่อนนะครับปอก งา
นะครับหากว่าบ้านเมืองปกตินี่โอ้ยคนนี่หลังนั่งไหลมา
น้องจะหลุด
ครับมันก็จังว่านั่นละนะครับตั้งราชการก็ อยากให้ ห่างๆแบบห่วงๆนะครับ
มาวันนี้นะครับ8เชือกด้วยกันนะครับทีมงานนะครับกรมช้างวัฒนธรรมของเรานะครับ
เว้ากันสวมมุงสวมแมสมา มันตกสมัยที่เฮาสิสวมหน้ากากเข้าหากันจังโบราณเพิ่นว่าไว้
ก็มาครบครันเลยทีเดียวนะครับ
นะครับเพื่อความปลอดภัยของเจ้าของนะครับ
ลูกพายนะครับ ของเราก็มาคุณทองก็มานะครับ เดี๋ยวควันลายจะแนะนำให้รู้จักวันนี้นะครับใครมาบ้างนะครับ คุณทองน้อยนะครับ นี่เชือกแรก เชือกที่สอง พลายมงคลน้อยเชือกที่สาม โพเงินนะครับสีดอโพเงินนะครับออกงานกับเพื่อนวันแรกเลยนะครับ นี่สีดอโพเงิน เชือกที่สี่ก็พลายน้ำแตงเชือกที่ห้าพลายชัยมงคลเชือกที่หกพลายภูผาเชือกที่เจ็ดพังคำหมื่นนะครับ เชือกที่แปดก็ ขุนเงินครับ ขุนเงินกำลังจะมานะครับนู่นอยู่กับขุนทองนะครับ เสียงใสมากเลยนะครับ มงคลน้อยนี่เสียงใสมากๆเลย เอาไปกินยาปะ
พี่น้องเฮาสุคนเด้อมานั่งรอบโบสถ์เฮาขอเชิญนะครับเด้อมานั่งรอบโบสถ์เฮา
ตอนนี้น้องโพเงินนะครับยืมชุด
นะครับมาอย่าลืมลุกมา
ของแม่ขันของเรานะครับวันนี้
มานั่งพาลูกพาหลานมานั่งมาพี่มานั่งรอบโบสถ์ทั้งข้างล่างนี่
พี่กับน้อง
มันดีเชิญมันดี
เดิน จับหางกันเดินนะครับ
ทำพิธีแล้ว
พี่กับน้องกำลังเดิน
เชิญสุผู้สุคนนะครับที่อยู่ภายในวัดทั้งโรงครัวเอาเป็นไหนเนาะ
ตอนนี้เราเปลี่ยนที่ในยืนนะครับเพราะว่าจะมายืนกินอาหารนะครับ
แม่ครัวก็ดีนะครับเชิญเด้อ
มีต้นอ้อยอยู่ที่นี่นะครับ
มานั่งรอบโบสถ์มาสักก่อน มาสะกอนว่างไว้สะกอน นะครับได้เวลาแล้วไปทางด้านหน้าคุณแม่ไปทางด้านหน้า ไปทางด้านหน้าคุณด้านคุณ
นี่ครับ
ไปพาลูกพาหลานไปนั่งมาเด้อพี่น้องเขาเด้อ
โอ้มีอ้อยดำนะครับอ้อยยา อย่าง
พี่น้องเขามาพี่น้องเขามา มาเพิ่นสิทำพิธีแล้ว ทำพิธีนิมนต์หลวงปู่ดำเฮาลงจากอุโบสถแล้ว
ขณะที่รอนะครับขณะที่รอเราก็พาน้องๆมากินอาหาร กินหญ้ารอก่อน
นั่งหันละนั่งหันละแม่นั่งหันละพระเด้อสุคนสุคนที่ภายในวัดเฮามา
เหลืออีกไม่กี่นาทีนะครับ
มาทั้งโบสถ์ทั้งเวลา
เพราะว่าทางบ้านก็ยังไม่พร้อมนะครับ
นะครับรีบๆจักหน่อยรีบๆจักหน่อยได้เวลาแล้ว
ก็เราจะมากันทุกปีนะครับที่บ้านหนองบุญนาคกลุ่มช้างวัฒนธรรมของเราก็จะมาทุกปีนะครับ รอครับ ตอนนี้กำลังสารบน กินหญ้ากัน มีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีแต่เชือกหล่อๆนะครับวันนี้มี แม่ขมืนเชือกเดียวนะครับนอกนั้นมีแต่ช้างพลาย มีแต่หนุ่มๆนะครับ สาวขมืนมาเชือกเดียวนะครับวันนี้ แม่ขมืนมาเชือกเดียวเลย ยอด ก็ อาหารไม่ได้ขาดตกบกพร่องเลยนะครับมาทีไรมีทุกปีนะครับ มาทีไรได้กินทุกทีนะครับ ท่านหลวงพ่อท่านใจดีมากๆนะครับ หลวงพ่อท่านใจดีมากนะครับ สองขุน ไม่ได้เข้ามานะครับเพราะว่าที่แออัดนะครับ สองขุนจะไปอยู่ที่นู่นครับ ไปยืนรอกินอยู่ที่นู่นนะครับในร่มไม้นะครับ วันนี้ก็เป็นวัน สงกรานต์วันปีใหม่นะครับผม ครับ วันปีใหม่ไทยครับ ก็จะรดน้ำดำหัวของผู้แก่ผู้เฒ่านะครับผม นะครับก็จะมีพระป่าในวัดด้วยนะครับ ตอนนี้มาประชันความหล่อกันทั้งทีมงานเลยนะครับประชันความหล่อ
เตรียม ผู้อยู่หลังก็เตรียมน้ำอบน้ำหอมเด้อ
ขอบพระคุณมากคร
พอไปัพอมัน
บโอ้
จิตที่ได้พาว่า
เมื่อตั้งเรื่องไม่ต้องให้คิด
เวียนน้ำหอมผ้าบริสุทธิ์น้ำหอม
ว่าเมื่อตั้งเรื่องเขายังไม่ได้ย่างบอก
เพราะว่าเฮาท่านทั้งหลายบ่ฮู้ว่าน้ำ
ดีดี
เอามาสูงมาสูงหลวงพ่อใหญ่
โอ้ความคิดดีมากเลยครับนี่
กำลังไปซื้ออยู่
ตัวนี้ เป็นน้ำบริสุทธิ์แท้บ่ที่สัตว์สาว่าสิ่งตายใส่หันบ่
กินแต่ผู้ยางก็ ตั้งแต่ลำบากแค่
ทั้งเฮาบ่ฮู้ตั้งแต่แท้แล้ว
ตั้งแต่ลำบากเนาะ วันนี้ท่านหัวหน้าบอกว่า
เอามาสวดมาสงเพิ่นแล้วญาติเป็นบาปเป็นกรรม
ไอ้ข้างล่างกินนะครับ
โบราณอาจารย์เฒ่าแก่
ข้างบนไม่ต้องกินนะครับ เพราะว่าข้างบนได้นั่งคอช้างไม่เหนื่อยนะครับ
เพิ่นยังสิบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ให้พินตัวน้ำหอมให้เวทก่อน
ยังไม่ครบกันนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะครบ ก็อีกสักพักคงจะได้เวลาแห่นะครับเพราะว่า ทางเจ้าภาพนะครับ ทางบ้านกำลังออกมานะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศก็ยังร้อนอยู่นะครับ แดดร่มลมตกแล้วก็จะเย็นหน่อยก็ถึงจะได้
เอา ไหว้พระพร้อมกันเด้อ
สตาร์ทออกแห่กันนะครับรอขบวนอยู่นะครับรอขบวนพวกเรารอขบวนกันอยู่นะครับน้องๆช้างของเราก็มายืนรอ กินอาหารรอขบวนนะครับ
โยโส ภะคะวะ
ก็ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมฝากช่องพังขันเงินของเราไว้ด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เย นะภะคะวะตาธัมโม
ช่องของเราเวลา
สุ ปฏิปันโน
มีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดนะครับ
ยัสสะ ภะคะวะโต
เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ
สาวกสังโฆ
ควานหลายแล้วก็เพื่อนๆกลุ่มช้างวัฒนธรรมของเราขอกล่าวคำว่า
ธัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง
สวัสดีครับ